Cherprang TV
ส่วนหนูโดดสูงกว่าเพื่อนเลยนุ่นพี่คนโตโดดสูงกว่าเพื่อนพอโดดทีนึงนะแล้วอันอื่นมันก็จะเด้งเด้งเด้งตามไปด้วย พี่อีฟพี่อีฟ อ้าวเฮ้ยอะไรนั่น หนึ่งสอง แม่กลัวตกรูมากเลยอ่ะ อ้าวพี่อีฟเจ็บแล้วนะเห็นไหม พี่อีฟเจ็บเลยโอ้พี่อีฟเจ็บขาพลิกหรือเปล่าลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องเฌอปรางมาทำอะไรคะวันนี้
เล่นทำมารีน
กับใครคะ กับใครบ้าง
นี่ไง
กับใครบ้าง กับพี่คนโตชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่ออิมค่ะ
ชื่ออีฟแล้วก็มีน้องอันเสื้อสีเขียวชื่ออะไรคะลูก อันดา อีกคนนึงชื่ออะไรคะ
อาเบล
มาเบล <laughs> เหมือนกลัวกล้อง แล้วใครมีท่าเด็ดๆบ้าง ใครมีท่าอะไรบ้าง
อาเบลอาเบล
<laughs> อ่ะ โอ้โห นี่ฉีกขาแล้วก็โดดอ่ะเฌอปรางล่ะ เฌอปรางมีท่าอะไร โอ้โห นี่อันนี้เป็นแทมโพลีนของที่บ้านแทมโพลีนของที่บ้านนะนี่พี่ๆเขาก็มาเล่นกันประจำน้องเฌอปรางก็มาเล่นอันน่ะ ลุกขึ้น <laughs> อาโดดเลยใครมีท่าอะไรแสดงเลยโอ้โห โอ้พี่อันดาโดดสูงอ่ะโอ้
สะพานโค้งค่ะ
<laughs> โอเคโอเค เอาอุ้ยโอ้โห อันดาทำท่าสะพานโค้งเหรอ
ไม่ค่ะคนนี้ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
นุดาค่ะ
โอ้ ทำท่าสะพานโค้งนุดาทำท่าสะพานโค้งโอ้โหโอ้โหแต่ละคนโดดแล้วมันเด้ง อันอันล่ะอันอันอย่าตกล่องนะ <laughs> ห้ามตกล่องนะลูก โอ้
หนูไม่ชอบ
ส่วนหนูโดดสูงกว่าเพื่อนเลยนุ่นพี่คนโตโดดสูงกว่าเพื่อนพอโดดทีนึงนะแล้วอันอื่นมันก็จะเด้งเด้งเด้งตามไปด้วย หัวทิ่มอ่ะ <laughs> จะไม่เป็นจังหวะเลยฮะ
หนูไม่ท่านี้
เอาท่าไหนไหนขอดูหน่อย โอ้โห เป็นไงล่ะเฌอปรางทำได้ไหม ลองสิ ไหน โอ้ อันนี้ใครเป็นคนสอนเนี่ยใครเป็นคนสอนเนี่ยเวลามาเล่นเนี่ย
ทำได้เองค่ะ
โอ้ ทำได้เองแต่ละคนนะฝึกกันเองใช่ไหม โอ
นี่ค่ะลูกหน้าด้วยเลย
้ โอ้โห อันระวังทะลุว่ะนะ
นี่ค่ะหนูมีท่านี้ลูกหน้าด้วย
อ่ะ
เอา
เอาอย่างนี้ไหมเราให้แต่ละคนแสดงท่า โอเคไหม
เดี๋ยวไป
ทีละคนเลยทีละคนเอาใครก่อนใครก่อน
ชบาก่อน
เฌอปรางก่อนเฌอปรางเริ่มเลย โอ้โห อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
คิวใหม่
อ้าวเฌอปรางก่อนแล้วต่อไปใคร อันโอเค ต่อไปใคร นุดา นุดาท่าอะไรสะพานโค้งโอ้โห
อาเบล
ต่อไปมาเวล
ชีขา
มาเวลขอท่าสวยๆหน่อยลูก
ไม่ได้
อ้าว เร็ว ของพี่อีฟ โอ้ยโอ้โหพี่อีฟโดดสูงมากอ่ะ โอ้โหดูสิโอ้โหแต่ละคนโอ้โห ดูแม่ถ่ายมุมนี้ <laughs> มันยังสูงเลยนะ ถ้าถ่ายแบบเนี้ยมันยังสูงเลยนะ โอ้ โหทะลุจอเลยอะ
นี่คือ
<laughs> มันสูงทะลุจอเลยนะ เด็กๆโอ้โห โอ้โห เด้งดึงดึง
เอ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรน่ะอันเป็นอะไร <laughs> นี่เป็นการเล่นของเด็กๆกันนะนี่ อ้าวฮึบเอาช่วยกันช่วยกันโอ้โห
สะพานโค้งได้ด้วย
โอ้โห ลองโดดพร้อมกันได้ไหม โดดพร้อมกันได้ไหม ได้ป่ะไหนลองโดดพร้อมกันสิ อันลุกอันลุก โอ้โหแล้วเขาโดดกันแล้ว อันนี้ก็ต้องให้ผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะคะอย่าปล่อยให้เด็กๆเล่นกันเองโอ้โหอันไม่ยอมโดดอ่ะอันไม่ยอมโดด
ไม่ต้องดูแล้ว
<laughs> อันนอนอย่างเดียวเลยอ่ะ
ขอตอนหนูไม่ต้องดูละ
หนูโตแล้วใช่ไหม
ด้วย
พี่
นี่ค่ะคุณออกมาจาก
อีฟ อ้าวเฮ้ยอะไรนั่นตัวอะไรโผล่ขึ้นมาเฮ้ยเด็กๆตัวอะไรโผล่ขึ้นมา <laughs> เฮ้ยตัวอะไรโผล่ขึ้นมาอ้าวมีพี่ผู้ชายพี่ผู้ชายชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับผม
พี่ตุ้ย
พี่ตุ้ยไหนลอง หนึ่งสองอู้หนึ่งสองอู้หนึ่งสองอู้
It's the motherfucking Eagle Double G.
โอ้โหสุดยอดว้าวโอ้โห สุดยอดเลยโผล่มาจากรูโผล่มาแล้วก็มาตีลังกาหนึ่งรอบ <laughs> อ้าว โดดกันสิพี่เขาโดดเก่งไหมล่ะ โอ้โหโอ้โห ส่วนคนเล็กๆนี่นั่งกระเพื่อมอย่างเดียวเลย <laughs> คนอื่นโดด <laughs> แต่คนเล็กๆนั่งกระเพื่อมเลยระวังตกรูนะ ระวังตกรูนะมันมีรูอยู่อันนึงนะนี่เด็กๆดูรอย
รูใหญ่แล้วก็รูเล็ก
ใหญ่ใช่ไหม มันเป็นแทมโพลีนแต่ว่ามันขาด นี่มีพี่ผู้ชายมาเล่นด้วยทำให้แรงของแทมโพลีนมันเด้งแรงมาก โอ้โหโอ้โหเด็กสองคนนี้โดดไม่ได้เลยใช่ไหม สองคนนี้โดดไม่ได้เลยเอ้า <laughs> ขำขำ แม่จะสำรวจนะดูสิ โอ้ยโอ้ยอันนอนอย่างเดียวเลยดูที่โอ้โห โอ้โห นี่ โอ้โห ตรงนี้เป็นตะข่ายเขาป้องกันไม่ให้เด็ก กระเด็นออกนอกตะข่ายนะนี่ ก็มีระบบป้องกันอย่างดี แม่กลัว แม่กลัว แม่กลัวตกรูมากเลยอ่ะ นอนพักเหนื่อยกันเลยนอนพักเหนื่อยกันเลย นอนพักเหนื่อยกันเลย นอนพักเหนื่อยโอ้โหนอนพักเหนื่อยกันหมดแล้วโอ้โห อ้าวเอาหมดเวลาแล้วค่ะหมดเวลาแล้วหมดเวลาพักแล้วโดดไหม พี่อีฟเป็นไรลูก พี่อีฟเป็นไรคะเจ็บเหรออ้าวพี่อีฟเจ็บแล้วนะเห็นไหม พี่อีฟเจ็บเลยโอ้พี่อีฟเจ็บขาพลิกหรือเปล่าลูก นี่เวลากระโดดต้องระวังกันด้วยนะเด็กๆรู้ไหมนี่พี่อีฟเจ็บขาแล้ว โอ้ ขาแพลงหรือเปล่าอ่ะพี่คนโตช่วยจับพยุงขึ้นไปหน่อยลูก ต้องพักก่อนนะ เท้าแพลงหรือเปล่าข้อเท้าพลิกไหม เล่นไหวไหมคะ ไหวค่ะโอเคโดดต้องระวังข้อเท้าพลิกด้วยนะลูก โดดต้องเบาๆนะอย่าโดดแรงระวังข้อเท้าเวลาลงนะต้องระวังข้อเท้านิดนึง เด็กๆเด็กๆอันนี้ยังไม่รู้เรื่อง <laughs> เด็กเล็กๆยังไม่รู้เรื่องแต่พี่อีฟเจ็บจริงอ่ะเมื่อกี้พี่อีฟข้อเท้าพลิก พี่ก็อย่าเพิ่งกระโดดนะนั่งก่อนนะนั่งเด้งๆไปก่อน เฌอปรางกับอันก็เด้งอยู่ในวงอ่ะ <laughs> พี่เขากระโดด โอ้โหโอ้โห <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวแม่หนูจะไปช่วยพี่อีฟก่อนนะเพราะว่าพี่อีฟเจ็บสำหรับคลิปนี้น้องเฌอปรางแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆมาถ่ายคลิปเล่นแทมโพลีนกันนะโอเคค่ะฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอปรางทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายแล้วทุกคนบ๊ายบายค่ะอ้าว <laughs> บ๊ายบายค่ะ โอเค
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โห